แต่สำหรับท่านที่อยู่ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยท่านที่อยู่ก่อนหน้านี้เข้ามาทราบนะครับทราบว่า เงินเนี่ยที่ท่านได้ได้ให้ได้ได้โดเนทกันมา รวบรวมกันมาเพื่อให้รางวัลนะครับ ให้รางวัลผมเนี่ย ให้รางวัลผมเนี่ย ทุกคนจะรู้ว่าผมชื่อวีรพงษ์เผ่าล้วนงาม เลขบัญชีจะโอนเข้าที่ชื่อผมโดยทันทีแอดมินไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรเลยนะครับเขาทำให้ฟรีและทำด้วยใจนะครับแอดมินจะมีแอดมินและมีแอดมินสำรองที่คอย ดูแลนะครับเขาทำด้วยใจโดยที่ไม่ได้มีค่าได้เสียอะไรเลยอยู่ที่แล้วแต่บางท่านที่จะให้เขา ให้เขาก็คือให้เป็นน้ำใจว่าขอบคุณที่เป็นคนที่คอยจัดการให้ นะครับขอบคุณที่เป็นคนที่คอยจัดการให้ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ที่คอยจัดการให้นะครับก็จะให้เขาไปผมก็จะรับรู้และผมก็อยู่ในด้อมนั้นด้วยนะครับผมมีท่านเข้ามาเขียนว่าเงินที่ได้เขาดันมาเปิดว่าเงินที่ที่จะโอนเนี่ย มันไม่โปร่งใสหรือเปล่า เพราะว่าน้องแนทจะรู้หรือเปล่าว่าเขาโอนมาให้ทุกคนครับแอดมินเขาจะเขียนไว้ชัดเจนในทุกครั้งที่โดเนทว่าโอนเงินเข้าเลขบัญชีนี้และชื่อวีรพงษ์เผ่าล้วนงามชื่อผมนะครับนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงสองสามงานที่ผ่านมาพลังรักของด้อมนายอินตาเนี่ย สุดยอดมากนะครับ สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆและคือแบบว่าให้กันแบบ โดยที่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวก่อนขออ่านน้องเจก่อนขอบคุณนะครับด้อมหน่อยอินตาที่ฝากรางวัลให้ผมอ่ะด้อมไหนอินตาบางคนนะครับยังฝากรางวัลให้กับเจเจเลยในก่อนหน้าที่จะมีมาสักสองสามวันนะครับเพราะว่าผมมาอยู่ในด้อมแต่ว่าผมจะเข้าไปทุกเช้าพอผมคอมเมนต์เสร็จปุ๊บผมก็จะออกมาทำธุระและพอเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะคอยอ่านตลอดว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วเผอิญล่าสุดผมเข้าไปแล้วมันมีการถกเถียงกันขึ้นว่าทำไมต้องแบบนี้ทำไมต้องแบบนี้แจ้งให้ทราบนะครับแอดมินโปร่งใสนะครับเอ่อ แอดมินโปร่งใสนะครับผู้ช่วยแอดมินก็โปร่งใสนะครับโอนเงินเข้าที่บัญชีของรุ่งฟ้าคนเดียวนะครับและผมก็จะแจ้งให้ทราบว่าหากแม้บางท่านบางคนไม่สะดวกที่จะร่วมโดเนทในด้อมบ้านไหนอินตาอยากจะทำพวงมาลัยแยกต่างหาก แอดมินเขาก็จะบอกว่าติดต่อที่ส่วนตัวผมได้เลยผมก็จะคอยรับเรื่องอยู่ตลอดเวลา นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องแจ้งให้ทราบว่า คือ สามงานที่ผ่านมาเนี่ยสามงานหรือสี่งานเนี่ยด้อมไหนอินตาเนี่ยเป็นอะไรที่สะเทือนเลื่อนลั่นมากตรงที่ว่ารางวัลเยอะมาก เพราะว่า